ครับ กะตอกหลักครับบัดนี้ ตอกหลัก จะอยู่ประมาณใด ใส่ประมาณใดแน่ ได้สี่หลัก ขั้นตอนการตอกหลัก จะเห็นหลายๆ สูตรก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะครับบัดนี้ เห็นหลายอยู่ก็สูตรไผสูตรมันครับ ทิศก็แล้วแต่สูตรเพิ่นจั่งใด สูตรไผสูตรมัน นี่แหละครับ ปักง่ายๆ แต่เคยเห็นอันพี่ๆ เพิ่นอยู่ในยูทูบเพิ่นก็มีสมอใหญ่ตอกลงก็สุบเหล็กลง แต่ว่าสิเป็นเหล็กน้อยกว่า อันนี้มันนิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณนิ้วสิสุบ สิเอาสุบใส่ในนี้เลยครับ ประมาณนี้ มันก็อยู่ ก็ง่าย หลายๆ แบบครับ สลับใส่ได้บัดนี้ ยังอีกสาม สามก็สินี่บ่ ประมาณนี้บ่ สาม สลับ แต่ถ้าตอกนำหมู่บ้านก็ระวังครับ ท่อประปา เรื่องเดียวเลยครับ ท่อประปาแตก พยายามอันนะเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม เว้นระยะเอาแล้วครับ นี่ ระยะ อีกสาม หก แต่นี่คือสิบ่มีท่อประปาหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นทางอันนั้นเพิ่น งานเลี้ยงเพิ่นพาไปเยี่ยมชมเขาครับ อาจารย์นิกผู้เพิ่นประสานงานหมู่กันครับ ครับ ตอกหลักแล้ว ที่คลิปต่อไปก็คือ เอาหลักไฟมาสุบลงครับ อีกคลิปหนึ่ง